แชร์ว่อนภาพชิกิต้าBABYMONSTER สุดแฮปปี้หลังได้กลับบ้านเกิด ทำเอาแฟนๆ ฮือฮาหนักมากหลังมีรายงานว่าสองสาวสมาชิกชาวไทย อย่างภริตาและชิกิต้า แห่งว่าที่เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ค่าย วาย จี Entertainment วง BABYMONSTER ได้เดินทางกลับบ้านเกิด ล่าสุดมีการแชร์ภาพชิกิต้าBABYMONSTER ไปปรากฏตัวที่ร้านไก่ทอดเกาหลีแห่งหนึ่ง ย่านเจริญกรุง พร้อมครอบครัวแถมยังควงคุณแม่ไปเดินช้อปปิ้งกันมุ้งมิ้ง และใจดีให้แฟนๆ ได้เซลฟี่แบบสนุกสนานอีกด้วย สำหรับร้านไก่ทอดร้านนี้เป็นญาติของชิกิต้า และเธอคนนี้ก็เป็นคนเลือกชื่อร้านเองว่า เฮงโบก ซึ่งมีความหมายว่าความสุข